เฟโรก็มองเลยว่าวันนี้เราคุยกันมานาน
ครับ
เอาร้านกาแฟแล้วกัน
อืม
เราเคยคุยอะไรบ้าง
หมายถึงสภากาแฟนะสภากาแฟสภาน้ำชาเนี่ยนะ
สภากาแฟ เอาเรามาดูอีก
ครับ
ไม่มีศาสนาใดในโลกที่ให้โอกาส
ครับ
มารวมกันในมัสยิด
อืม
มีศาสนาอิสลามคือวันศุกร์ละหมาด
ครับ
แล้วเราก็ค้นพบ 1,400 กว่าปีแล้วให้หยุดการค้า
อืม ในสุเราะห์จุมอะห์มี
ขณะที่ ถูกไหมฮะ
ครับครับ
ได้ยินเสียง อาซานให้หยุดการค้า
ครับ ครับแล้วก็มุ่งไปละหมาดครับ
และไปละหมาดวันศุกร์ ขณะวันศุกร์เนี่ยนะเรามองดูสิครับมีที่ไหนในโลกที่มีศาสนาให้ทุกคนนิ่งฟัง
อืม
เราพูดอะไรบ้าง
ครับ
พูดอะไรบ้างผมอยากจะยกกุรอานอายะห์ถึงได้ไหมว่าทำไมถึง เรา มาดูความสำเร็จของนักธุรกิจเนี่ย
ครับ
ถ้าเราพบเนี่ยนะในกุรอานซูเราะตุนนูรนะฮะ
ครับ
อายะห์ที่37อัลเลาะห์กล่าวว่าไง
ครับ
บรรดาชาย
อืม
พูดยังไงพ่อค้าผู้ชายเพราะอาหรับส่วนมากจะเป็นผู้ชายนะ
ครับครับ ใช่ครับ
พวกบรรดาผู้ชายที่ทำการค้า
ครับ
และเขาพวกเขานั้นไม่ห่างจากอัลลอฮ์นะ
อืมคือยังรำลึกถึงเราอยู่ตลอดเวลา
การรำลึกนะ รำลึกถึงอัลลอฮ์ตลอดเวลาดำรงการละหมาด
ครับ
และ
อืม
จ่ายซะกาต
อืม คือเหมือนกับตรงนี้มันเป็นหัวใจหลักของการที่มุสลิมหรือว่าพ่อค้าเนี่ย
ถูกไหมฮะ ครับ
จะประสบความสำเร็จได้ก็คือหนึ่งจะต้องเป็นพ่อค้าที่ไม่ลืมรำลึกถึงอัลลอฮ์
ไม่ลืม รำลึกนะ
ไม่ลืมรำลึกถึงอัลลอฮ์
คือคำว่าลำลึกเนี่ยนะเราเข้าใจว่าเราแค่กล่าวซิกริลลอฮ์เนี่ย
ครับ
รำลึกเนี่ยนะผมก็มองภาพอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
การรำลึกถึงอัลลอฮ์เนี่ยเราจะไม่คดโกง
อืม
ถูกไหมฮะ
คือถ้ารำลึกถึงอัลลอฮ์แล้วเนี่ยเราจะไม่ทำของที่ผิด
เราจะไม่มี ของที่ผิดเอาง่ายๆอย่างเรามาดูฟาวายลุลมุตอฟิฟี
ครับใช่ ครับครับ
ความวิบัติเนี่ยได้กับผู้ที่ทำให้บกพร่อง
อืม ครับ
ถ้าเรานึกถึงอัลลอฮ์เนี่ยชั่งตวงเราจะไม่มีปัญหาคุณภาพด้อยเราจะไม่มีปัญหา
อืม ครับครับ
อิสลามสอนเราแล้ว
อามานะเรื่องของอามานะ
นี่แหละครับ
เรื่องของอามานะ
แต่ถ้าเรายึดกุรอานอย่างนี้ได้เนี่ย
อืม ครับ
เราจะได้ความสำเร็จ
ตรงนี้อายะกุรอานนี้คือเป็นอายะกุรอานในดวงใจ
คือผมเนี่ยเรารู้พูดง่ายๆว่าเราเรียนภาษาอาหรับมาแล้วบางต้น
คือเป็น ครับ
แล้วเราก็ค้นคว้า
อืม
เราค้นคว้านะ
ครับ
เหตุผลก็คือเราไม่ห่างไกลจากคนสังคมที่เราเป็นผู้ใหญ่ เราคบคนผู้ใหญ่เอาง่ายๆ
อืม ครับ
อย่างอาจารย์มุสตอฟา
ครับ
กับผมเนี่ย
อืม
เราไปด้วยกันเดินทางด้วยกัน
ครับ
นั่นคือสถาบันวิจัย
ผมยังจำได้จะมีรายการวิทยุที่ทำมาเป็น10
ครับ
ปีเลย วิทยุ
วิถีธุรกิจมุสลิม
วิถีธุรกิจมุสลิม
ครับ
ตรงนั้นก็ได้ประโยชน์เยอะครับ
นี่ก็คือส่วนหนึ่งที่ทำ ให้เรามองเห็นว่าเวลาเรานึกถึงอัลลอฮ์เนี่ยมันนึกถึง
ครับ
เงื่อนไขไม่ใช่นึกถึงแค่กล่าว
ครับ
ซุบฮานัลลอฮ์
อืม
ลาอิละเรามักจะกล่าวรูปของ นึกถึงคำนามของอัลลอฮ์
ครับ อืม
แต่ไม่ได้นึกถึง เงื่อนไขและกฎ
เงื่อนไขหรือว่าการที่เราจะไปปฏิบัติตัวเป็นยังไง
ปฏิบัติตัวอย่างไร
คือเพราะเขาบอกว่าการระลึกถึงอัลเลาะห์เนี่ยมันเบาลิ้นแต่หนักตาชั่งแต่คนไม่ได้มองไกลกว่านั้น
ครับ ครับ
มองแค่พูดแล้วผลบุญตรงนั้นเองแต่ไม่ได้มองว่าเมื่อพูดแล้วเวลาออกไปสู่สังคมไปสู่การปฏิบัติจะปฏิบัติอย่างไรให้เกิดเป็นผลสัมฤทธิ์จริงๆ
นี่แหละครับอันนี้สำคัญนะ
อืม
ผมกำลังจะบอกกับพี่น้องหลายท่านที่ชมรายการว่าวันนี้เนี่ยนะกุรอานที่อยู่ในเล่มที่เรียกว่าภาษาไทย
ครับ ครับ ครับ
มันมาอยู่ใน iPad ทั้งเล่ม
อืม
ผมกดเรื่องการค้าเนี่ยเรารู้ว่ากี่ตอนอยู่ในนั้นหมด
ครับ อืม
นี่แหละครับที่เรานึกถึงอัลลอฮ์
ครับ
แล้วเราก็จะไม่ห่าง
อืม
เพราะเรากลัว
ครับ
วันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องถูกสอบสวน
แล้วมันยังมีเรื่องของนมาดเรื่องของซะกาตที่เดี๋ยวจะให้คุณสามารถได้พูดตรงนี้
ครับ ตอนนี้ที่ผมกำลังพูดว่าวันนี้เนี่ยเราเริ่มต้นการค้าอย่างไรที่เรากำลังบอกว่าเริ่มการค้าเนี่ยมันต้องเริ่มจากการคบคน
ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้เรามาดูอย่างนี้ว่า มันเลยไปแล้วจากวัยของผม
ครับเดี๋ยวคุณสามารถผมเองก็ยังติดใจอยู่ว่า
ครับ
คือเมื่อเริ่มธุรกิจ
ครับ
มาเริ่มขายที่ปั่นหูขาย
ของเล่น
ของเล่นเด็ก
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ย ไปทำอะไรต่อ
คือพอเราเริ่มค้าขายเป็นเนี่ย
ครับ
ผมก็เริ่มเปิดร้านค้าเลย
เปิดร้านขายของเลย
ขายของเลยที่ตลาดน้ำจองเนี่ย
มีต้นทุนเยอะไหมตอนนั้นนะ
คือเราเรื่องทุนเนี่ยมันเรื่องปลายเหตุของการทำธุรกิจบางคนเนี่ยมักจะมองภาพว่าการทำธุรกิจก็คือต้องมี
อืม ครับ
ทุน
อืม
แต่ผมมองเรื่องของปลายเหตุ นะครับปลายเหตุนี่หมายถึงว่าเหตุผลก็คือว่า
อืม ครับ
สมมติว่าเฟรถ รู้จักคำว่าการค้าแล้วเนี่ย
ครับ
การค้าคือเอาสินค้าไปให้ผู้ ที่เขาต้องการ
อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
ตอนนี้เราเปิดร้านค้าเนี่ยก็เหมือนก็พูดง่ายๆผมเริ่มแต่พอแต่งงานแล้วก็เปิดร้านค้าในตลาดเล็กๆน้อยๆแต่ผมไม่ได้หยุดเรื่องการเคลื่อน
ครับ อืม ครับ ขายอะไรฮะที่คุณสามารถ
ขายเสื้อผ้า
ขายเสื้อผ้าที่ตลาดน้ำจอก
ก่อนตลาดจอก
อ๋อครับ
แต่การเคลื่อนออกในสำคัญไง
ครับ
คือเมื่อก่อนเนี่ยเรา40 ปีเรารู้จักคำว่า direct sale แล้ว
ครับ
เพราะเรารู้จักท่านนบีว่าเนี่ยมีซอฮาบะห์ท่านหนึ่งเนี่ย
อืมท่านอับดุลเราะห์มานบินเอาฟที่ไปขายเนยแข็ง
ขายเนยแข็ง
ไปขายตามประตู door to door เขาเรียก
ผมได้ยินหะดีษเหล่านี้เนี่ยผมนึกอยู่ตลอดเวลา
ครับ อืม
เราไม่ต้องตุนสินค้า
ครับ
สมมุติวันนี้เราจะซื้อสินค้ามีเงินอยู่1 บาท
ครับ
หรือ100 บาทเราซื้อโทรศัพท์1เครื่อง
ครับ
เราไปหาแหล่งที่เขายังไม่มีโทรศัพท์เราไปให้เขาขาย
อืม
ผมถามว่าลงทุนเท่าไหร่ แต่ถ้าเราตั้งโรงงานสิ
ครับ ครับ
เราต้องใช้ทุน
อืม
หรือเปิดร้านค้าขนาดใหญ่เราต้องใช้ทุน
อื
นั่นมันต้องเป็นขั้นตอน
ม คือวิธีคิดของคุณสามารถคิดว่าเราจะเริ่มการค้า
คือ ครับ
แบบคนต้นทุนน้อยอ่ะ
เราก็
เราต้องมีวิธีคิดยังไงอืมครับ
วิธีคิดยังไง สมมุติวันนี้เนี่ยเรามีเงิน 1,000 บาท
ครับ
คุณไปซื้อสินค้า1 โหล
อืม
ไปขายถึงผู้บริโภค
ครับ
ถูกไหมครับ
คือต้องมองตลาดให้ออกด้วย
มองตลาดให้ออก
อ่า
ว่าวันนี้เนี่ยเอาง่ายๆวันนี้เราจะมองดูว่าผู้ชมทางบ้านในภาคใต้เราก็ดี
ครับ
ในภาคใต้เนี่ยต้องการสินค้าอะไรถ้าหากเรามากรุงเทพ
อืม ครับ
ถูกไหมครับ
ครับครับ
เรานั่นแหละคือสินค้า ที่เราจะเรียกว่าไปถึงผู้บริโภค
คือเราต้องพูดง่ายๆว่าต้องตอบครับตอบโจทย์ของผู้บริโภคให้ได้
ก็ ต้องนึกว่าวันนี้เนี่ยเขาอยากได้อะไรนะของพื้นที่
นี่พอคุณสามารถพูดงี้ผมนึกถึงบทวิจัยอันหนึ่งมันไม่ใช่บทวิจัยมันเป็นเรื่องจริงที่
ครับ
ในประเทศอเมริกาเนี่ยเขาต้องการจะเปิดตลาด
ครับ
รองเท้าคุณสามารถเขาก็ส่งเซลล์คนหนึ่ง ไปในประเทศแอฟริกา ในทวีปแอฟริกา
ครับ
ไปเซลล์คนนี้กลับมาเขาบอกว่าขายไม่ได้หรอกรองเท้าเนี่ยเพราะว่า มันไม่มีคนใส่รองเท้าเลยอ่ะ แล้วจะเอารองเท้าไปขายใคร
ครับ
บริษัทนี้ก็ส่งเซลล์อีกคนหนึ่งไป เซลล์คนนี้กลับมาก็บอกว่าตลาดเราเยอะมากเลยนะ เพราะว่าคนยังไม่ใส่รองเท้าเลยเราสามารถเอารองเท้าไปให้เขาใส่ได้นี่มุมมองของเซลล์สองคนมองต่างกันคุณนะคุณสามารถเห็นนะ
เห็นไหมอันนี้ที่คุณพูดถูก
เนี่ยอยากให้คุณสามารถวิเคราะห์จากจุดตรงนี้
คืออย่างนี้เรามองอยู่ว่าวันนี้เนี่ยประเทศจี
ครับ
นเนี่ยเป็นประเทศที่เป็นผู้ผลิต
อืม
รายใหญ่ที่สุดแต่คนจีนทั้งประเทศเนี่ยเป็นเซลล์ทั้งประเทศ
ครับ
เป็นเซลล์ขายของทั้งประเทศ
อืม
คือวันนี้เราคิดผิดไงว่าวันนี้เราต้องตั้งโรงงาน
ครับ
เข้าใจไหมครับเราตั้งไม่ได้เพราะตลาดเราไม่มีเพราะเราไม่มีเซลล์
อืม ครับ
ไม่มีคนขาย
อืม
เซลล์เดี๋ยวคนเข้าใจผิดไม่มีนักขาย
ไม่มีนักขาย
คือเราไม่ได้เคยมีสถาบันไหนสอนให้ค้าขาย
อืม
ตั้งแต่วันพูดยังไงวันนี้เนี่ยมุสลิมเราในประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่เริ่มสร้างประเทศแล้วกันตรงนี้ดีกว่าที่ประเทศไทยเรามีมุสลิมเนี่ย
ครับ ครับ อืม
เรารู้ว่าอิสลามมาด้วยการค้า
ครับ
จากแขกต่างชาติหมด
ใช่ใช่
แต่มาลายูเราเนี่ยไม่มีสถาบันไหนสอน
อืม
เอาอย่างผมที่มาผมก็เล่าว่าผมคิดเอง
ครับ
ทำเอง
อืม
ผิดพลาดเองมันก็เกิดขึ้นได้แต่ความสำเร็จมันเกิดขึ้นโดยการอดทนเพราะเรารู้อิสลามว่าการอดทนเท่านั้นที่จะทำสำเร็จได้
ครับ ครับ อืม ครับ ใช่อัลเลาะห์ก็จะให้ข่าวดีกับผู้ที่อดทน
นี่ เราก็ทำด้วยความอดทนมาจนได้รับความสำเร็จแต่นี้วันนี้เนี่ย
ครับ อืม ครับ
สถาบันต่างๆเรามีมัสยิด
อืม
4,000 มัสยิด
ครับ
ถ้าเราเอาอิหม่าม 4,000 คนเนี่ยมาเป็นเซลล์ขายของสมมตินะฮะหรือเป็นอาจารย์
อืม ครับครับ
ในมัสยิดนั้นเนี่ย
ครับ
สามารถจะสอนคนได้แต่ละวันนะสมมติจุมอะห์หนึ่งเนี่ย
อืม ครับ
ในเมื่อยิน อาซานให้ไปละหมาดละหมาดแล้วไปแสวงไอ้ข้อสุดท้ายเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ละหมาดเสร็จแล้วคุยได้ไหมว่าวันนี้เนี่ยเราอยากจะไปค้าขายอะไร
ครับ อืม
4,000 มัสยิดพูดอย่างเดียวกันหมดเนี่ย
ครับ
ทั้งประเทศมุสลิมเรา10 ล้านคนจะเป็นเซลล์ขายของ
อืม
เพราะเป็นเซลล์เขาทำไง สมมติวันนี้เนี่ยโรงงานฮาลาลแล้วกัน
ตรงนี้ครับ ครับ
โรงงานฮาลาลยี่ห้อหนึ่ง
อืม
เขาไม่เป็นไรเราทำประทับตาฮาลาล
ครับ
เราก็ไปติดต่ออย่างกับรองเท้าที่ว่าเนี่ย
ครับ
ไปใส่แบรนด์ไฟรถได้ไหม
อ่าครับ
เราก็ได้แบรนด์มาตรวจ
อืม
แล้วเราก็เอา iPad เนี่ยไปถ่ายรูปมา
ครับ อืม
iPad เนี่ยถ่ายรูปมา
ครับ
แล้วก็เดินทางไปซาอุดีไปทำอุมเราะห์
อืม ครับ
เหมือนคนจีนที่ทำอุมเราะห์เนี่ยเขาก็เอา
ครับ
iPad ไปเสนอว่าเนี่ยเขามีสินค้าอยู่ตัว
อืม
คุณสนใจไหมผมถามว่าเกี่ยวกับทุนไหม
ครับ
ไม่มีเกี่ยวกับทุนเลย
อื เนี่ยเป็นวิธีการในการนำเสนอวิธีการในการที่จะ
แต่ไป วิธีการคิด
ทำธุรกิจแบบต้นทุนต่ำ
ไม่ ต้องใช้ต้นทุนและทั้งโลกไม่ต้องใช้
อืม ครับครับครับ
อันเดียวกันเหมือนกับวันนี้เนี่ยฝรั่งที่มาประเทศไทยเขามีซีดีมาแผ่นเดียว
อืม ครับ อืม
ซีดีมาแผ่นเดียว
ครับ
ไปเดินไปที่ สถาบันการเงินเอาโลตัสแล้วกันเขาเดินไปสถาบันการเงินเขาบอกว่าวันนี้เขาจะสร้างศูนย์การค้า
อืม ครับ อืม
ที่ตรงนี้
ครับ
แล้วก็ทำวิจัยมาเหมือนกับพูดความสำเร็จแล้วจากประเทศอื่นๆแบงก์ก็ให้เงินมา
ครับ อืม
เขาก็เรียก พ่อค้าทั้งหมดเนี่ยมาเอาสินค้ามาลง
ครับ
ผมถามว่าโลตัสมีเจ้าของมีแบรนด์ไหมไม่มีแบรนด์
อืม
มีแต่ตัวธุรกิจแล้วเขามาแค่คนสองคนเท่านั้น
แล้วสินค้าก็จากบริษัทอื่นๆทั้งนั้นเลยที่เอามาลงทุนทุ่มขายอยู่
และเขามาคนนะสองคนนะเป็นฝรั่ง
ครับครับ
นอกนั้นเป็นคนไทยหมดเลย
อืม
นี่ครับเรากำลังมองว่าทำไมเราไม่คิดทำอย่างนั้น
วิธีคิด วิธีคิด คุณสามารถครับก็เนื่องจากเวลาในการพูดคุยวันนี้เนี่ยเรามีน้อยลงแล้วนะครับก็อย่างน้อยเราได้รู้
ครับ ครับ
ประวัติ
รู้วิธีคิด
ส่วนหนึ่งของคุณสามารถว่ามาอย่างไรแบบไหนเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อในตอนต่อไป
ครับ ครับ
คือมันยังมีคำถามที่ยังคาใจผมอยู่ที่ผมอยากจะถามคืออย่างน้อยวันนี้ได้รู้แล้วว่าวิธีคิดของคุณสามารถเป็นแบบไหนอย่างไรแล้วก็อยากจะให้คุณสามารถได้แสดงความคิดหรือว่าได้แลกเปลี่ยนความคิดตรงนี้ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านด้วยแต่วันนี้รายการของเราเนี่ยเวลาหมดลงแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกันใหม่ในตอนต่อไปกันแล้วกันท่านพี่น้องครับท่านผู้ชมที่ติดตามรายการทุกท่านครับ
ครับ ครับ
วันนี้เนี่ยเราก็ได้สาระนะครับส่วนหนึ่งก็ได้เห็นว่าจาก เด็กชนบทคนหนึ่งนะครับที่มีความพยายามมีการศึกษาในระดับหนึ่งแล้วก็มีความขวนขวายแล้วก็ยึดเอาธรรมนูญของชีวิตนั่นคืออัลกุรอานในเรื่องความอดทนในเรื่องของการแสวงหาความรู้แล้วก็เรื่องของการทำการค้าเนี่ยผลักดันตัวเองให้มาถึงจุดที่ถือว่าวันนี้ถือว่าเป็นจุดที่สูงสุดจุดหนึ่งละในชีวิตของท่านแต่ว่าเนื่องจากเวลาของเราหมดลงแล้วเราจะไปคุยกันต่อในสัปดาห์หน้าก็แล้วกันนะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทุกท่านนะครับขอขอบคุณมูลนิธิฮัมซะห์โรงเรียนศาสนูปถัมภ์คลองเค็ดมัสยิดอันวาริสุนนะห์และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการวันนี้อิสลามสู่ความสำเร็จผมไฟโรจน์อยู่เป็นสุขพร้อมกับคุณสามารถคุณธราทิพย์ต้องลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
ก็มาสร้างไฟเบอร์กลาสหลังคาไฟเบอร์กลาสทุกวันเนี่ย
หลังการคือยุคนั้นจะพูดง่ายว่ายังไม่มีใครทำกันเลย
ยุค คนแรกของประเทศที่ใช้บริษัทโตโยไฟเบอร์นะฮะ
อ๋อคุณสามารถเป็นเจ้าของบริษัทวันนั้น
เป็นประธานบริษัทเหมือนกันนะเป็นประธานอายุ30คิดดูแล้วกันไปรถ
อ๋อ แล้วมีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศครั้งแรก
ครั้งแรก
พูดภาษาก็ไม่ได้ด้วย
พูดภาษาไม่ได้
จบป.4 อย่างเงี้ยนะ
ป .4 นะ
พอกลับมาปุ๊บได้ไอเดียธุรกิจตัวหนึ่ง
ครับ
ตัดสินใจยังไงครับกล้าได้ไงที่จะเดินเข้าไปหาผู้จัดการเลย
ผมเดินไปพบเจ้าของเซ็นทรัลเลยนะฮะ